เผยสเปคล่าสุด Samsung Galaxy S22 Ultra หรือ S22 Note ใช้ชิปตัวใหม่ Snapdragon 8 Gen 1 กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล รองรับปากกา S Pen บนระบบปฏิบัติการ Android 12 วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาฝากทุกคนนะครับ ลด 10% สูงสุด 100 บาท ตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 12 ถึง 31 เดือน 12 เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปช็อปแล้วใส่โค้ดได้เลยครับ มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy S22 Ultra หรืออาจจะใช้ชื่อว่า S22 Note ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของตระกูล S Series ที่จะมีปากกา S Pen ในตัวครับ และอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Galaxy Note ไม่ถูกเปิดตัวในปีนี้ด้วยครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีสเปคเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเมื่อไม่นานมานี้มีสมาร์ทโฟนรหัสโมเดล SM-S908N และ SN-S908U จาก Samsung ได้ปรากฏตัวบนแหล่งทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟนชื่อดังอย่าง Geekbench พร้อมเผยให้เห็นถึงสเปคเด่นบางส่วน โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้มีแรมให้เลือก8 GB กับ 10 GB ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 ซึ่งทำคะแนนทดสอบแบบ Single Core ไปได้ถึง 1,219 คะแนน และทำคะแนนทดสอบแบบ Multi Core ได้ทั้งหมด 3,154 คะแนนครับ โดยรันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ตั้งแต่แกะกล่อง สมาร์ทโฟน Galaxy S22 Series มีข้อมูลออกมาว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2022 โดยจะมาพร้อมกับสเปคแบบจัดเต็ม ทั้งหน้าจอแสดงผลแบบ LTPO 120 Hz กล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล พร้อมตัวเครื่องแบบใหม่ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ